นี่เช็ดน้ำตามา มาเจอกัน EP 2 สิเว้าให้จบเนาะ คือแต่ก่อนพี่น้องฮู้บ่ ก่อนที่อายสิเป็นโควิด แล้วก็ก่อนที่อายจะฉีดวัคซีนไขว้เนี่ย อายบ่ได้แม่นคนอ่อนแอ บ่ น้ำตาอายบ่ได้ตื้นนะทุกคน คู่มื้อนี้อิหยังกระทบจิตใจของอายนี่ น้ำตาอายไหลหมดเลย จักเขาเป็นย้อนหยัง พี่น้องเชื่อบ่ ขนาดแต่ก่อนนี่ แค่อายเล่าเรื่องหยังแบบนี้ อาจจะมีน้ำตาไหลบ้าง แต่ไม่บ่อย คู่มื้อนี้อิหยังกระทบจิตใจของอายนี่ อายน้ำตาอยากไหลตลอด จักกะเป็นหยัง ขนาดบางเทื่อนี่เล่าเรื่องชีวิตให้หมู่ฟัง ก็ยังน้ำตาไหลนะคะ ทั้งๆ ที่แบบบ่เคยเป็นอะ เป็นคนที่อ่อนแอไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบฮอร์โมนนะคะ แต่ก่อนนี้เรื่องเป็นเมนนี่สิเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เดี๋ยวนี้เป๊ะอยู่ แต่ว่าเป็นแบบเรื้อรังจั่งนั้นจั่งนี้ มีหลายอย่าง ผมร่วง ฮอร์โมนแบบ ฮอร์โมนบ่โอเค บ่แข็งแรง เมื่อยหลาย หลายอย่าง ทั้งๆ ที่แบบว่าเฮ็ดงานบ่ได้หนักคือแต่ก่อนนะคะ ปีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย ไม่ได้ลงนาเลยนะคะ มีแต่อ้ายเขยกับพี่สาวเป็นคนทำนาปีนี้ แต่รู้สึกว่าเจ้าของแบบเมื่อยหลายนะคะ แล้วหนักกว่านั้นคือ ลุงว่าซั่น ลุงนี่แหละ พ่อใหญ่นี่แหละ ลาวเคยว่าให้อายว่า อาการเดียวกันกับหลานของลาวเลย อยากหนีไปอยู่ผู้เดียว หนีอยู่ผู้เดียว แล้วก็ไปอยู่ผู้เดียวอะไรทีนี้ บางเทื่อก็ไห้ บางเทื่อก็รู้สึกว่าบ่มีไผฮักไผแพงแบบคืออายเลย อาการเดียวกัน และอายก็ฉีดไขว้เข็มแรกนะเป็นแอสตรานะคะ เข็มที่สองเป็นไฟเซอร์ ย้อนกลับไปได้นี่ อายสิบ่ฉีดเลยวัคซีนนี่ ฉีดก็บ่ได้ป้องกันอิหยังได้ หลังจากนั้นอายก็เป็นโควิด อาการหลังลองโควิดก็ผมร่วง หลายอย่าง แล้วก็เป็นหนักกว่านั้นคือแบบเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะ ขี้น้อยใจ แล้วก็เป็นคนที่น้ำตาแบบ น้ำตาออกง่ายแฮง เว้าหยังก็คือสิน้ำตาไหลตลอด แต่ก่อนเว้านำหมู่พวกนี่อายบ่เคยแบบเสียใจหยังแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้คือเว้าหยังอายก็อยากไห้ อยากไห้แบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ มาเว้าต่อเนาะ นั่นแหละ เฮาก็เป็นการที่แบบว่า อายก็คือแบบอายก็เกรงใจลาว ถ้าสิว่าแบบ ไป เฮาจบความสัมพันธ์กันซะ แบบนี้ก็เป็นการที่ละ อายก็เกรงใจลาว อายก็เบิ่งว่าลาวก็เกรงใจอาย ต่างคนต่างเกรงใจกัน มันก็เลยเป็นแบบนี้อะนะทุกคน มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แต่เพิ่นก็เคยบอกว่า ถ้าสมมติว่าเฮาได้กลับมา คือลาวบอกว่าลาวอยากมาไปหาเฮ็ดนำอายอีกเทื่อหนึ่งอะนะ ถ้ากลับไปแบบนี้ ก็ความรู้สึกอายคิดว่ามันก็ต้องแตกต่างกันไปแล้ว จากที่แบบว่าในฐานะฉันผัวเมียภรรยา มันก็อาจสิเป็นแค่คนคอยดูแลซัพพอร์ตกันนะคะ เหตุผลหลักๆ หาเหตุผลบ่พ้อเลยนะ หาเหตุผลบ่พ้อว่า เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ขนาดโตลาวน่ะ ลาวยังเว้าตลอดว่า เฮาอยู่นำกันมา 12 13 ปี เฮาก็คือบ่ได้เป็น มา 2-3 ปีนี้ เฮาคือเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ลาวก็ยังงง อ้ายก็งง ทั้งแบบว่าบ่ได้มีไผมีใหม่ แล้วก็บ่ได้มีไผแบบเป็นอีหยัง แล้วเป็นหยังเฮาคือรู้สึกว่าเฮาบ่อยากอยู่นำกันแบบนี้นะ เพราะว่าลาวเคยบอกอ้ายว่า ตอนที่ลาวเลิกกับแฟนคนแรกของลาวน่ะ ลาวอยู่ 7 ปี แล้วลาวรู้สึกว่าลาวอิ่มโตนะ ลาวอิ่มโต แล้วลาวก็ เพราะว่าอยู่นำกันก็คือเมียลาวก็ท้องเลยนะคะ เหมือนแบบว่าอยู่นำกันแล้วก็มีท้องโดยที่แบบว่าบ่ได้ตั้งใจ ลูกลาวก็ 7-8 ปีนี่แหละ ลูกลาวก็ได้เกือบ 7 ปีก็ได้เลิกกันนะคะ อันนี้อ้ายก็ 13 ปี แล้วลาวบอกว่า 7 กับ 13 นี่เป็นสัญญาณอันตรายหรือเปล่า เพราะว่าพวกอ้ายนี่ระหองระแหงกันตั้งแต่แบบปีที่ 11 นะ รอดมาได้ 12 เพราะว่าปีที่ 13 นี่คือบ่เคยแบบ เคยหยัง บ่เคยห่างกันปานนี้นะ ห่างหลายสุด 6 เดือน 7 เดือน อ้ายก็กลับไป อันนี้ 10 เดือนนะ จนฮอดพุ้นแหละเบิ่งทรง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลาวสิไปหาลูกหาหยัง ลาวก็พู้นแหละ ปีมงปีใหม่พุ้นละ จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ว่าสิได้พ้อบ่ได้พ้อ แรกๆ เนาะ ตอนที่อ้ายบอกว่าอ้ายแยกอยู่กับพ่อใหญ่นะ แต่ละคนก็คิดว่า คนติดตามเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์เนาะ แรกๆ นะ เพิ่นบอกว่าทำเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า อย่างแบบนี้ อ้ายก็บอกว่ารอติดตามตอนต่อไป จน เพราะว่าเขาเจ้าก็เห็นแบบว่า เออ เจ้าก็ฮักกันดีอะนะ ฮักกันดี เจ้าไปผิดอีหยังกัน คือแบบอยู่ซื่อๆ แบบแยกกันแบบนี้ เออ บ่แม่นแค่เจ้าที่งง ข้อยก็ยังงง ก็ฮักกันดี ก็แพงกันดี มีแต่เสียงหัวเราะนะ ลาวบ่ให้เงินดอก บ่แม่น อ้ายคิดว่าพ่อใหญ่นะ ลาวคงสิคิดว่าลาวอายุหลายแล้ว แล้วอ้ายก็อายุส่ำนี้ แล้วอ้ายสิอยากให้อ้ายนะไปเจอคนที่แบบ พร้อมที่สิเลี้ยงอ้าย พร้อมที่สิมีลูกให้อ้าย พร้อมที่สิเทคแคร์อ้ายแบบนี้นะ นั่นแหละ ความคิดอ้ายนะ ถ้าลาวบ่คิดแบบนั้น ลาวก็คงสิบ่เว้าแบบคำที่แบบว่า เออ ถ้าเธอจะเริ่มต้นใหม่ ฉันไม่ว่า ฉันพร้อมที่จะให้เธอไป ฉันก็พร้อมที่จะกลับไทยเพื่อที่จะทำเอกสารให้เธอแบบนี้ โอ้ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเธอยังไม่มีคนใหม่ เราก็อยู่อย่างนี้ เราก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่แบบนี้นะ คิดอยากมาก็มา คิดอยากไปก็ไปแบบนี้นะ แต่ว่าอ้ายก็ ความผิดนี่ไม่ได้อยู่ที่พ่อใหญ่เลยนะ อีหลี มันไม่มี อ้ายก็บ่ได้ผิด ลาวก็บ่ได้ผิดนะ ความฮักของเราสองคนเนี่ย ไม่มีใครผิดนะคะ เราน่ะ เฮาสองคนน่ะเคยฮักกันแฮงนะ นะคะ แต่ว่าอย่างว่าแหละว่า ความฮักของเฮาอะ มันเกิดจากความที่เราไม่ได้รักกัน แรกๆ เลยที่อ้ายบอก เฮาบ่ได้ฮักกัน แต่ว่าเฮาอยู่นำกันแล้วมันผูกพันกันที่อ้ายรู้สึกว่า ด้วยความที่อ้ายนี่ออกจากพ่อแม่ก็ตั้งแต่เนาะ 14 15 15 16 จบ ม.3 แล้วบัดนี้นะ อ้ายตื้นตื้นคู่มื้อนี้ทุกคนจ้ะ จักก็เป็นหยัง น้ำตาตื้นตื้น แล้วบัดนี้น่ะ อ้ายออกจากพ่อแม่ตั้งแต่อ้ายจบ ม.3 15 16 เนาะ และอ้ายเป็นคนหนึ่งที่หัวดื้อนะคะทุกคน อ้ายเป็นคนหนึ่งที่พยศ เป็นเด็กน้อยที่ดื้อที่รั้น ที่คิดว่า ตอนสมัยเด็กน้อยคิดว่าพ่อแม่นี่บ่แพง แต่ว่าเพราะว่าอิหยัง พ่อแม่มักตีนะคะ พ่อแม่มักด่า ตอนนั้นเฮาเข้าใจแต่ว่าเป็นหยังพ่อแม่ตีพ่อแม่ด่า แต่พอเฮาใหญ่มาเฮาย้อนกลับไปว่า หนึ่งคืออ้ายเป็นเด็กน้อยที่บ่เอาถ่านเลยแหละ บ่มักเรียนหนังสือนะคะ โดดเรียนเป็นว่าเล่น บอกหยังบ่ฟัง นิสัยคล้ายๆ ผู้ชาย เป็นคนเก่งกาจมาแต่เด็กน้อยนะคะ พ่อแม่ก็เลยจำเป็นต้องที่แบบว่าสั่งสอนนะคะ ต้องตี การตีเด็กสมัยเด็กน้อย เฮาบ่ได้คิดว่าพ่อแม่ตีเพื่อสั่งสอน พ่อแม่บ่แพงเฮานะ พ่อแม่ไม่รัก แล้วก็เป็นอีหยังที่อยู่ในหัวอ้ายว่า อ้ายจบ ม.3 นี่อ้ายต้องออกมาจากครอบครัว เพื่อที่จะไปหาเงินหาทอง เพราะว่าเฮาขอเงินเฮาก็บ่เคยได้นะคะ ขอเงินเฮาบ่เคยได้ เฮาบ่ได้ฮู้ว่าพ่อแม่เฮามีเงินหรือบ่ แต่เฮาขอปุ๊บนี่ พ่อแม่บอกว่า โอ้ บ่ได้มีเด้อ บ่ได้มีเด้อ อิหยังประมาณนี้นะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นการที่แบบว่า จบ ม.3 ไป เฮาต้องไปหาเงิน เพื่อได้เงินหลายๆ เฮาต้องออกจากครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่เฮาบ่แพงเฮา พอเฮาเฒ่ามาเนี่ยแหละ เฮาจะคิดว่าพ่อแม่อะแพงเฮาที่สุดแล้ว เพราะว่าพี่สาวอ้ายก็เป็นคนที่บ่ค่อยปากนะคะ แอนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเงียบๆ แต่ตอนนั้นอุ๋มอิ๋มยังน้อยๆ อยู่ อ้ายก็จำความบ่ได้ อุ๋มอิ๋มนี่ห่างกัน 12 ปีอะ อ้ายก็จำความบ่ได้อะทุกคน หรือว่าเกิดแล้วแต่อ้ายก็จำเหตุการณ์กับอุ๋มอิ๋มบ่ค่อยสิได้สักเท่าใด แต่อ้ายทิพย์เนี่ยเป็นคนที่บ่ปาก แอนก็เป็นคนหนึ่งบ่ค่อยเว้า แต่อ้ายเป็นเด็กน้อยที่ดื้อ พ่อแม่ก็เลยแบบว่า อ้ายนี่สิถูกตีดุในบรรดาพี่น้อง บอกหยังบ่เคยฟังนะคะ ล่าสุดเนาะที่อ้ายถูกตี อ้ายจำได้เลย อ้ายปัจฉิม จบ ม.3 บ่เคยกินเบียร์ ไปลองกินเบียร์ แล้วก็บ่กล้าเมือบัดนี้ กินแก้วแรก ด้วยครอบครัวของพวกอ้ายนี่สอนลูกแบบโบราณนะคะ ตื่นเช้ามาต้องซอยพ่อแม่ แต่ก่อนเทคโนโลยีมันบ่ได้มีเนาะ ซอยพ่อแม่ก่อนนะคะ แล้วก็บ่ให้กินเหล้ากินยา บ่คือเด็กคุมื้อนี้ได๋ แล้วบัดนี้อายอายุ 15 ปีนะ อายยังบ่เคยกินเหล้ากินยานะ อายจบ ม.3 ไปแล้วมันเหมือนแบบว่ามันเป็นการสังสรรค์ก่อนที่จะจากหมู่ไปอะนะ ก็ไปกิน ซื้อลีโอมาลังหนึ่งนี่แหละ ไปลักเงินอยู่ไสบ่รู้ ออกกันคนละ 40 50 นี่แหละ สมัยก่อน 3 ขวด 100 เนาะ เบียร์ แล้วทีนี้น่ะ กินแก้วแรกอายมึนนะคะ อายมึน อายอยากเมือ แต่อายรู้สึกว่าถ้าอายเมือนี่พ่อแม่ต้องตีอายแน่นอนเลย อายเลือกที่สิบ่เมือ นอนเฮือนหมู่ กินแก้วแรกนะ นอนเฮือนหมู่ ตอนเช้ามาอายจั่งเมือ ให้หมู่ไปส่ง อายก็เข้าใจว่าพ่อแม่นี่ต้องบ่อยู่เฮือนแล้ว พ่อแม่นี่ต้องไปนาไปหยังแล้วแบบนี้นะ แต่ไม่ใช่ พ่อแม่เพิ่นก็เห็นว่าอายย่างมา แต่เพิ่นก็เสยได้ อายก็คิดว่า เออ ลาวคงบ่เห็น ลาวคงสิบ่หยัง พอทีนี้น่ะ หมู่ของพ่ออายนะ เมือหมด อายจำได้ แต่ก่อนหมู่พวกมักมาเล่นกับพ่ออาย มักเอิ้นอายว่า พ่ออายว่าครูใหญ่ ครูใหญ่เนาะ เมือหมด พ่ออายก็เลยถามว่า ไปไสมา อายเลยบอกว่าไปนอนเฮือนเพียง ฮู้อยู่บ่ว่าพ่อแม่นอนก็บ่หลับ ลาวว่าจั่งนี้นะ รถมอเตอร์ไซค์คันใดจอดก็ลุกขึ้นเบิ่ง คือแต่ว่าลูกเจ้าของ แต่บ่แม่น ตอนนั้นเฮาบ่ได้คิดว่าพ่อแม่เป็นห่วงดอก เฮาคิดแต่ว่าถ้าเมือเฮาต้องถูกตี นั่นแหละ ก็ถูกตีอีหลี ตีสามเทื่อ พ่ออายเป็นคนหนึ่ง พ่ออายเป็นคนบ่ค่อยเว้านะคะ ถ้าลาวตี ตีให้จำเลยนะคะ อายสิบ่ค่อยถูกพ่อตีดุ แต่แม่อาจสิตีดุ เพราะว่าผู้หญิงอะเนาะ ผู้หญิงอะสิแบบตีดุ จ่มดุ แต่พ่ออายเนี่ย ถ้าบ่ผิดอีหลีเนี่ย ลาวสิบ่ตี ผิดตีจนแบบว่า ตีแบบนี้จนแบบปูดขึ้นมาตามไม้แส้อะ ลาวง้างแบบนี้เลย ฟาด ฟาดแบบนี้ อายก็จำได้ มันแฮ่งเป็นแบบว่า รู้สึกว่าพ่อแม่บ่ฮัก หลังจากนั้นก็หาทางที่สิลงกรุงเทพฯ นะคะ จนได้ดีคู่มื้อนี่แหละนะคะ ลักเงินลงไป เคยบอกแล้ว ลักเงิน 3,000 แล้วก็บ่กล้ากลับมา เพราะว่าถ้ากลับมาก็ต้องถูกตี อันนี้เป็นความคิดของเด็กน้อยเนาะ ใหญ่มาจั่งฮู้ว่าพ่อแม่แพงที่สุดละ แพงหลายนี่ เด็กน้อยที่ดื้อแฮงนะ ดื้อ และทีนี้นะ พอออกจากเฮือนปุ๊บ เคยบอกแล้ว อายก็มาเจอพ่อใหญ่ โอ้ย ก็คือเคยแต่งงานกับคนไทยแล้ว แต่มันไปบ่รอดเนาะ แล้วก็มาเจอพ่อใหญ่ แล้วฟีลแบบว่า เหมือนอยู่กับพ่อแม่หั้นนะ เพิ่นแพง เพิ่นฮัก เพิ่นดูแล เพิ่นซัพพอร์ตเฮาดีทุกอย่าง เหมือนแบบว่า เฮาบ่ได้แม่นแค่สามีภรรยา แต่เฮารู้สึกว่าเฮาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้นะ ก็เลยแบบ แรกๆ ก็มันเป็นการหวังเงิน แรกๆ มันก็เป็นการหวังเงิน แล้วนานๆ ไปมันเป็นความผูกพัน แล้วก็เป็นความฮัก กันมา แล้วก็มาก็ไปอยู่เกาหลีไปอยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละมันก็เป็นการที่ว่าเฮาตอนเลิกงานตอนเช้าเราก็ไปเฮ็ดงานอยู่นำกันเสาร์อาทิตย์ก็พากันไปนั่นไปนี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแล้วทีนี้อ่ะเพิ่นก็เซาเฮ็ดงานมาจากปี 5-6 ปีหรือเปล่าไอ้เป็นคนจำอีหยังแบบนี้บ่ได้นะมันอยู่นำกันตลอดไปนี่พ่อใหญ่ก็บ่เคยอยู่กับไผตลอดไปนี่แล้วเพิ่นก็เคยเอ่ยขึ้นมาว่า ฮู้อยู่บ่ว่าเป็นหยังคนที่เขาเกษียณแล้วเขาคืออยู่นำกันบ่ได้ผัวเมียทั้งๆที่แบบว่า ตลอดชีวิตอยู่นำกันแต่พอวัยเกษียณมาอยู่ตลอด24ชั่วโมงบางเทื่อก็เฮ็ดบางคู่ก็เป็นการที่แบบว่ารักกันมากแต่บางคู่ก็รู้สึกว่า เลิกกันไปอย่างประมาณนี้เพราะว่าเหตุผลอาจสิอยู่นำกันตลอดมันรู้สึกว่ามันบ่โอเคอย่างประมาณนี้นะก็เป็นการที่แบบเลิกลากันคือพี่น้องเห็นแหละฝรั่ง ที่อายุเกษียณนะเป็นอย่างคือโสดหลายที่มาอยู่มาเที่ยวพัทยามาเที่ยวภูเก็ตมาเที่ยวอย่างเพราะว่าในวัยเกษียณบางเทื่อน่ะ มันอยู่ๆกันไปแล้วมันรู้สึกว่ามันบ่โอเคกับคนคนนี้แบบนี้นะในพ่อใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังนะ นั่นแหละค่ะก็อยู่ๆกันไปก็รู้สึกอบอุ่นแบบว่าเพิ่นก็ฮักก็แพง เฮาแบบนี้ในฐานะแบบ เหมือนแบบผู้ใหญ่คนนึงผู้ใหญ่ใจดีคนนึงแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะก็มาเล่าสู่กันฟัง ถ้ามื้อนึงแบบ เลิกกันอีหลีกะ มันไม่ใช่แบบเลิกกันโดยไม่เข้าใจกันนะคะเลิกกันด้วยดีเลยแหละ อยู่ที่ว่าไผสิเอ่ยก่อนแค่นั้นเองโอเคจบ นะคะขออนุญาตไปโคกไปดงก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีให้อายเสมอมา บ่ถิ่มบ่ปะเดียวคู่มื้อเนี่ยกะ เฮ็ดงานหนักขึ้นบ่ว่าสิเป็นเพจก็หลายเพจมันก็เปลี่ยนกฎ YouTube ก็เปลี่ยนกฎทุกอย่างเปลี่ยนกฎมันทำให้เราแบบว่า ต้องดิ้นกว่าเดิมนะทุกคนโอเคนะคะ แล้วอายก็บอกกับพ่อใหญ่ว่าในวันที่ฉันแบบบ่มีเธอ support นี่ฉันก็เข้าใจเลยว่า ปีแรกฉันยัง ยากส่ำนี้ทั้งๆที่ เฮาน่ะมีเงินอยู่นะ มันยังใช้ชีวิตแบบยากขนาดนี้นะแล้วปีต่อไปเด้แบบนี้นะทุกคนจ้ะ โอเคขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย